ทุเรียนรสหอมหวานฉุนชุ่ม เนื้อนุ่มมันน้อย อร่อยดี มีในดินแดนดลบันดาลดันเมืองจันทบุรี เวทีพระสยาม ทุเรียนดีมีผล ขุมขนแข็งหน้าเกรงขาม น้ำแหลมคม เป็นเปลือกหนาเนื้อน่ากิน ทั้งรสกลิ่นภายใน ชอบใจคน ถึงรูปชั่วตัวดำ
เออ
เจ้าพี่เอ๋ย อย่าเลือกเลยสุดแท้แต่กุศล ถึงรูปดีใจชั่วตัวสุขสน เกิดเป็นคนคบยากลำบากใจ เนื้อในหวานเปลือกนอกขม หวานเป็นลมขมเป็นยาพาลาไมย เยื่อใยดี ทวีสุดไม่หยุดหย่อนอย่างแยบยน ก้มอ่อนน้อมพร้อมถ่อมตน เมื่อได้ยนอายุจะยืนนาน โปรดได้ทาน ทุเรียน
เออเออ
ไอ้ตัว
เออดีเลยเลย
นี่บทไม่บันทึกตอนที่แรก
อันหมด